สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแกะกล่องพัสดุนะคะ อันนี้เป็นของ อันนี้ก็สั่งมานะคะ เดี๋ยวเปิดกัน เดี๋ยวขอเปิดก่อน เปิดเลยไม่ต้องใช้กรรไกรนะคะ <gasps> เป็นอะไรอะนี่เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูก่อน โอ้ตื่นเต้นมากนะ ว้าวสกุชี่แท้ตามคำขอ แกะกันเลย นั่นไง ส่งเชือกมาให้ด้วยเหรอเนี่ย ส่งเชือกมาให้ด้วย เดี๋ยวก็มาเข้าเรื่องของสกุชี่กันเลย เป็นสกุชี่แมว อันนี้ ของชวานะคะ ความ slow นาง slow จริงๆนาง slow จริงๆเดี๋ยวแกะให้ดูจากแพ็กเกจ เดี๋ยวมาเข้าของแพ็กเกจนี่แพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คำเตือน แล้วก็สกุชี่ กลิ่นก็จะเหมือนลูกอม แล้วก็นี้นะ ก็ slow มากนาง slow สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe สำหรับวันนี้บ๊ายบาย
ปีนเอา